ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิป เรียนรู้ตัวเอง ห้า นาทีรู้จักตัวเองให้ดีขึ้น คลิปนี้เราจะมาแชร์เทคนิคการรู้จักตัวเองให้ดีขึ้น ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถเข้าใจตัวเองและใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้น ความหมายของการรู้จักตัวเอง การรู้จักตัวเองหมายถึงการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งทั้งในด้านความคิดความรู้สึกความสามารถความสนใจและเป้าหมายในชีวิต เมื่อเรารู้จักตัวเองเราก็จะสามารถเข้าใจว่าตัวเราเป็นอย่างไรชอบอะไรไม่ชอบอะไรถนัดอะไรและต้องการอะไรในชีวิต เมื่อเราเข้าใจตัวเองเราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและประสบความสำเร็จมากขึ้น เทคนิคการเรียนรู้ตัวเอง มีเทคนิคการเรียนรู้ตัวเองมากมาย ในที่นี้จะขอแนะนำเทคนิคที่สามารถทำได้ง่ายๆดังนี้ การสังเกตตัวเอง สังเกตว่าตัวเองคิดอะไรรู้สึกอะไรชอบทำอะไรไม่ชอบทำอะไรถนัดอะไรและต้องการอะไรในชีวิต สังเกตว่าตัวเองรู้สึกอย่างไรเมื่อเจอสถานการณ์ต่างๆ สังเกตว่าตัวเองมีพฤติกรรมหรือนิสัยแบบไหน สังเกตว่าตัวเองมีความสัมพันธ์กับคนอื่นอย่างไร การสังเกตตัวเองจะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าเรามีความคิดความรู้สึกและพฤติกรรมแบบไหน การถามตัวเอง ถามตัวเองคำถามเกี่ยวกับตัวเองเช่นฉันเป็นคนแบบไหนฉันชอบอะไรฉันอยากทำอะไรฉันต้องการอะไรในชีวิต การทดลองสิ่งใหม่ๆทดลองทำสิ่งใหม่ๆเพื่อค้นหาว่าตัวเองชอบหรือไม่ชอบอะไร การพูดคุยกับผู้อื่นพูดคุยกับคนที่รู้จักเราดีเพื่อให้พวกเขาช่วยสะท้อนให้เราเห็นถึงตัวตนของเราการพูดคุยกับคนอื่นโดยเฉพาะคนที่รู้จักเราดีเช่นครอบครัวเพื่อนหรือคนรักจะช่วยให้เราได้รับมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับตัวเอง เราสามารถพูดคุยกับคนเกี่ยวกับตัวเองเช่นเป้าหมายในชีวิตอุปสรรคที่เจอและสิ่งที่อยากจะพัฒนา ให้เวลากับตัวเอง การเรียนรู้ตัวเองต้องใช้เวลาดังนั้นอย่าใจร้อนให้เวลากับตัวเองในการสำรวจตัวเองและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับตัวเองตัวอย่างคำถามที่ใช้ในการเรียนรู้ตัวเอง ฉันเป็นคนแบบไหน ฉันชอบอะไร ฉันไม่ชอบอะไร ฉันถนัดอะไร สำรวจความสนใจและความสามารถของตัวเอง ลองสังเกตตัวเองว่าชอบทำอะไรถนัดอะไรอะไรคือสิ่งที่เราอยากทำหรืออยากรู้เราสามารถสำรวจความสนใจและความสามารถของตัวเองได้จากการลองทำกิจกรรมต่างๆที่เราสนใจหรือลองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆฉันต้องการอะไรในชีวิต จุดแข็งของฉันคืออะไร จุดอ่อนของฉันคืออะไร รู้จักจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเอง ทุกคนย่อมมีข้อดีและข้อเสียด้วยกันทั้งนั้นสิ่งสำคัญคือเราต้องรู้จักจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเอง เพื่อที่เราจะสามารถพัฒนาจุดแข็งของเราให้โดดเด่นและปรับปรุงจุดอ่อนของเราให้ดียิ่งขึ้นได้ ฉันต้องการพัฒนาตัวเองในด้านไหน เข้าใจคุณค่าของตัวเอง เราทุกคนล้วนมีคุณค่าในตัวเองเพียงแต่เราอาจจะยังมองไม่เห็นคุณค่าของตัวเองลองถามตัวเองดูว่าอะไรคือสิ่งที่เราภาคภูมิใจในตัวเราอะไรคือสิ่งที่เราคิดว่าเราทำได้ดี การเรียนรู้ตัวเองนั้นเป็นสิ่งที่ใช้เวลาอยู่พอสมควรแต่มันคุ้มค่ามาก เพราะเมื่อเรารู้จักตัวเองดีเราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและประสบความสำเร็จมากขึ้นค่ะ ประโยชน์ของการรู้จักตัวเอง การรู้จักตัวเองมีประโยชน์มากมาย ดังนี้ ช่วยให้เข้าใจตัวเองและใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้น ช่วยให้ตัดสินใจได้อย่างเหมาะสม ช่วยให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ช่วยให้พัฒนาตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ การรู้จักตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนควรทำเราสามารถเรียนรู้ตัวเองได้ง่ายๆ โดยใช้เทคนิคต่างๆ ที่เราได้เรียนรู้ไปในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ